สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล เอ็น สาม เอส นะครับ ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำงานโดรนซิ่งกันนะครับผม ตัวนี้เป็นโดรนนะครับ อ่า FPV นะครับผมตัวแว่นนะครับก็จะเป็นของ นี่นะครับ Sky Zone นะครับผมสวยงามนะครับผม เสาเป็นของ โอ อาร์ ที นะครับ วิทยุที่เราจะเซตนะครับใช้ของ FlySky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวทำการเซตใหม่จับคู่กับรีโมทตัวนี้นะครับเพราะว่าของเดิมไม่ใช่รีโมทตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ซ่อมไฟนะครับไฟท้ายไม่ติดนะครับผม โอเคครับแล้วก็เบื้องต้นก็เดี๋ยวถอดกระโหลกแล้วก็ทำการ บัดกรี receiver ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็ เซตบอร์ดกับคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าชุดไฟไม่ได้มีปัญหาอะไรมอเตอร์หมุนทั้งสี่ตัว calibrate มอเตอร์ใหม่เรียบร้อยก็ calibrate speed ทั้งสี่ตัวนะครับแล้วก็สามารถที่จะทดสอบบินได้เลยนะครับผม โอเคครับไปลุยครับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการ บัดกรีนะครับผม เพื่อที่จะใส่ receiver ครับผมตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการเซตกับคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับก็สามารถที่จะสั่งควบคุม นะครับ channel ต่างๆได้แล้ว นี่นะครับ เห็นไหมครับ ครับวันนี้ขั้นตอน calibrate มอเตอร์ทั้งสี่ตัวนะครับ นี่ครับผม ครับผมนี่นะครับก็ทำการเซตบอร์ดนะครับแล้วก็ทำการเซต channel ในการสั่งงานต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไฟที่เสียนะครับก็ซ่อมให้แล้วนะครับผมนี่นะครับไฟสว่างนะครับก็อันนี้นี่นะครับ นี่คือสวิตช์ buzzer นะครับผมเอาไว้ส่งเสียงเวลาค้นหาลำนะครับส่วนนี้เป็น flight mode นะครับผมตัวนี้เป็น angle ข้างล่างลงมาลงตรงกลางเป็น horizon นะครับแล้วก็ล่างสุดเป็น air mode นะครับส่วนอันนี้เป็นนี่นะครับ แอล อี ดี on off นะครับสั่งเปิดปิด แอล อี ดี ได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็น switch arm ครับผมก็มาถึงสนามกันแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับตัวลำนะครับแล้วก็อันนี้ตัวแว่นนะครับเดี๋ยวเราจะบินกันสองแบบนะครับบินตาเปล่าแล้วก็บินใส่แว่นนะครับผมทดทดสอบทุกทุกอย่างเลยนะครับผมนี่นะครับ โอเคครับผมลุยครับ อันนี้ก็โหมด Angle นะครับ โหมดนี้คือโหมด Angle นะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้ไวมากนะครับเพราะว่าตามเฟรมของเขานะครับ เฟรมพวกนี้นะครับมันจะ เห็นไหมครับมันจะเป็นกระบอกครอบกาดแล้วก็ มีความหนานะครับก็จะ รับแรงลมนิดนึงนะครับผม แต่เหมาะสำหรับเอาไว้ฝึกเล่นนะครับเพราะว่ามันมีกาดกันใบนะครับและลำขนาดเล็กตกก็ไม่ค่อยพังอะไรมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะบินด้วย manual นะครับ อันนี้บินด้วยระบบ manual นะครับมือตัวเองนะครับเห็นไหมครับมันไม่มี gyro ช่วยกันนะครับเซเราก็ต้องกันเองนะครับ แต่ข้อดีของเขาคือนะครับตามมือเราที่สุดนะครับตีลังกาได้อะไรได้ อ่าเห็นไหมครับ อ่าโอเคครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปบินกับแว่นกันอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นะครับใส่แว่นบินก็จะเหมือนเรานะครับ ดวงตาเราอยู่บนฟ้านะครับ เราเหมือน เป็นคนกำลังบินอยู่ข้างบนนะครับ จะตีลังกาจะอะไรก็สามารถทำได้นะครับผมก็สร้างความคุ้นเคยไปนะครับ แต่อยากให้เริ่มเล่นจากโหมด Angle ก่อนนะครับผม Angle Mode บินง่ายสุดนะครับ เพราะว่าจะมี gyro คอยช่วยมี stabilize คอยช่วย เมื่อเราปล่อย stick ปุ๊บลำมันจะขนานนะครับ มันก็จะถ้า accident มันก็จะ อย่างน้อยๆมันก็ลงตรงนะครับผม แต่ถ้า manual นี่ถ้าเราเอียงกระเท่เร่อยู่ก็ลงท่าเอียงเลยนะครับ โอเค ลงจอดได้นะครับ อ่าโอเค นี่นะครับ และสมมุตินะครับ เวลาเราเล่นถ้าเราไปลงจอดที่พุ่มหญ้าสูงๆ มองไม่เห็นลำเราก็ดีดสวิตช์ เห็นไหมครับ ให้เขาส่งเสียงแล้วก็ไปหาลำได้นะครับผม โอเคครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับเพื่อนๆ สนุกทุกรูปแบบครับผม อันนี้แนว FPV นะครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม